สวัสดีครับคุณผู้ดู คุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการ Aftermatch ครับ งานเกม Till Dawn ครั้งที่ 5 ล่าสุดเนี่ย ผมเพิ่งได้ไปเล่นเกมThree Ring Circus มานะครับ โดยเพจ Heavy Meeple ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมประทับใจนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แต่ผมทำภาพหายหมดเลย ไม่รู้ว่า <laughs> ไปเผลอลบทิ้งหรือยังไงนะครับ ก็ต้องขอใช้ภาพจาก Board Game Geek แล้วกัน ก็ตัว Three Ring Circus นะครับ เป็นเกมของDevir เกมใหม่เนาะ ก็เป็นเกมของดีไซเนอร์นะครับ Remo Conzadori นะครับ ขอดูเกมนิดนึงนะครับ มีเกมอะไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นอะไรวะ ส่วนใหญ่ก็เกมไม่ค่อยอันดับไม่ค่อยสูงเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกันนะครับ น่าจะมีเกม Rise มั้งที่อันดับสูงอยู่ โอเคครับ ก็เป็นเกมนะครับ กลุ่มที่เรียกว่า Area Majority นะครับ มีความเป็น Movement Point นะครับ เป็น Hand Management แล้วก็ Point to Point Movement ตัวเกมเนี่ยมันว่าด้วยธีมของการที่เราเนี่ยจะแข่งกันเป็นคณะละครสัตว์นะครับ ที่จะทัวร์รอบอเมริกาเว้ย โดดเด่นเลยข้อแรกเลยก็คือ Component ครับ เกมนี้คือจะบอกว่า Component เนี่ยน่ารักสวยงามตัว art ก็คือแบบนึกภาพถึงธีมความเป็นลายเส้นแบบ circus จริงๆอะเนาะ มาดูกันนิดนึง อันนี้ก็คือตัวของ art นะครับ แล้วก็นี่ในเกมเห็นไหมตัวของ tile ต่างๆก็คุณภาพดีเนาะค่อนข้างหนาเลยทีเดียว เราจะเล่นเป็นคณะละครสัตว์ที่จะจัดแสดงโดยการขับรถเนาะเป็นทัวร์แหละตามสไตล์ของละครสัตว์เนาะก็จะเป็นรถคาราวานใหญ่ๆนะครับแล้วก็เดินทางไปในแต่ละเมืองแล้วก็จะมีการ เกณฑ์ไพร่พลนะครับนักแสดงใหม่ๆเข้ามาก็คือจะเป็นการ์ดต่างๆแหละในเกมครับผม ตัวเกมเนี่ยไอเดียมันก็คือ อันนี้เห็น component นิดนึงนะก็คือไอตัวที่มันจะเป็น ร่มอะครับมันจะเป็นเหมือนกับไอตัวเต็นท์ที่จะกางละครสัตว์อะมันแบบทั้งสีสันทั้งขนาดทั้งรูปร่างทั้งการสัมผัสทุกอย่างคือมันดูโคตรน่ารักดูน่ากินมากเลยสีก็สวย <laughs> คือแบบ แล้วในจะเห็นว่าใน map นะครับก็จะเป็นอเมริกาเนาะซึ่งจะแบ่งเป็นรัฐนะครับแต่ละรัฐก็จะแบ่งด้วยสีต่างๆครับเราเนี่ยก็ทำการเดินรถเพื่อที่จะ ไปจัดแสดงเว้ยคือการเดินรถทุกครั้งเมื่อเราหยุดแล้วก็จัดแสดงนะครับ เราจะได้วางร่มเนี่ย แล้วก็จะได้รับผลของการแสดงก็คือเหมือนกับเป็นการไปเอาของไปเอานู่นนี่นั่นแหละนะครับแล้วก็จะได้วางตัวของเต็นท์ซึ่งการวางเต็นท์น่ะทำให้เรามีจำนวนเรียกว่าเป็น จำนวนเต็นท์ที่อยู่ในรัฐ1รัฐเนาะซึ่งมันจะมีการ trigger เรื่อยๆในการที่จะนับว่าใครเป็นที่1ในแต่ละรัฐนะครับแล้วเขาก็จะได้แต้มตรงนั้นไปซึ่งแต้มถือว่าเยอะมากที่1ได้10แต้มมั้งรู้สึกนะแล้วก็ที่2ก็จะได้น่าจะ6แต้มถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งถือว่าเป็นแต้มที่เยอะมากในเกมนะครับ ทีเนี้ย ไอตัวของแต้มตรงเนี้ยมันก็จะวนกลับมาที่อันนี้ก็จะเป็นตัว ซูมนะครับอันนี้จะเป็นไอเมืองที่เราไปแสดงมันจะมีเมือง3ระดับเมือง local เลยนะจะเห็นว่าใน map เราจะเป็นเมือง local ที่แบบว่า เดินแล้วก็วางได้เลยกับแบบระดับกลางก็คือเป็นเมืองระดับกลางเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับว่าจะต้องมีความดังมันจะมี track ความดังอยู่ว่าแบบดังเท่าไหร่ถึงจะมาลงได้แล้วได้ของ ความดังเนี่ย ก็จะวนกลับไปที่ตัวนักแสดงครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีการนักแสดงเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็จะมีความดังเพิ่มขึ้นด้วย นี่จะเป็น แล้วก็ไอเนี่ยจะเป็นตัวปั่นสุดก็คือมันจะเป็นรถที่จะเป็น NPC นะครับ มันจะเดินไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีผู้เล่นทำการแสดงมันจะเดินนะครับ ขับของมันไปนะครับ และเมื่อมันขับรอบอเมริกาครบเมื่อไหร่เนี่ย ก็จบเกมครับ ซึ่ง มันจริงๆแล้วมันดูเหมือนกับว่าแบบมันกว้างใช่ไหม แต่ทีเนี้ยทุกครั้งที่เราวางเต็นท์ขวางทางมานะครับ มันจะโดดข้ามเลยเว้ย ดังนั้นช่วงท้ายมันจะแบบจบเร็วมากนะครับ อันนี้ก็จะตัวนับแต้ม โอเคครับ เดี๋ยวขอดูภาพรวมหน่อย มีภาพอื่นไหม อันนี้ก็จะมีตัวการ์ด ไอ้การ์ดของนักแสดงอะมันจะมีระดับอยู่แบบธรรมดาที่ได้ง่ายๆ แล้วก็ระดับเก่งอะนะครับ ที่เราจะต้องไปทำการแสดงระดับแบบ ในเมืองขนาดกลางถึงจะได้มา ซึ่งการแสดงในเมืองขนาดกลางคุณก็ต้องมีค่าชื่อเสียง มีค่าชื่อเสียงคุณก็ต้องไปเพิ่มการ์ดก่อนนะครับ ประมาณนั้นเลย คือผมรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ clean แต่ว่าเห็นภาพรวมได้ค่อนข้างไว แล้วก็เล่นได้ คืออาจจะด้วย ทุกอย่างเลยความสวยงามของมัน การหยิบจับที่ง่าย แล้วก็ความ clean ก็เลยทำให้มันเป็นเกมที่ผมค่อนข้างประทับใจ ในงานเนาะ รู้สึกว่า ทำให้ มันมีความ จบได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังอิ่มพอดีนะครับ ในรูปก็จะเห็นว่า อันนี้จะเป็นตัวตลาดเนาะ ก็คือถ้าเกิดคุณไปเมืองระดับกลางนะ คุณก็จะได้ซื้อการ์ดพวกนี้แหละ ก็จะเป็นพวกความสามารถของตัวละคร ไอ้ตัวละครเนี่ย มันจะมาเรียงในบอร์ดของเรา ซึ่งมันจะเป็นตารางนะครับ เป็นแถวให้คุณเนี่ยวางการ์ดได้ 3 แถวนะครับ ดังนั้นเนี่ย การวางการ์ดตัวละครเนี่ยมันก็จะมีไอคอนของมันว่า เขาจะให้แต้มเท่าไหร่ แล้วเขาจะให้แต้มจากคนด้านซ้ายของเขาที่เป็นตัวละครไอคอนแบบนี้เท่าไหร่ เขาจะได้แต้มจากคนทางขวาที่เป็นตัวละครแบบนั้นเท่าไหร่ เขาจะให้แต้มจากความดังเราเท่าไหร่ ก็คือเรียกว่ามันมี engine ในการจ่ายแต้มเนี่ยเป็น combo อยู่ เราก็จะต้องแบบคอยเลือกเซตที่มันเข้ากัน คุณต้องเลือกไอคอนของตัวละครที่มันเป็นประเภทเดียวกัน แล้วค่อยไปหาไอคอน แล้วค่อยหาการ์ดที่สกอร์ไอคอนนั้นอีกทีนึง หรือว่าคุณจะเป็นสายเน้นความชื่อเสียง คุณก็อัพชื่อเสียงเยอะๆ แล้วคุณก็ไปซื้อตัวละครที่มันให้แต้มจากชื่อเสียงที่เยอะ เรียกว่ามันเป็น combo แบบหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ combo พวกนี้มันค่อนข้างที่จะซื้อง่าย เพราะว่า อย่างที่บอกไปเกมนี้เล่นเร็วเล่น clean นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวตลาดเนี่ยเปิดมาให้คุณเนี่ยเลือกการ์ดได้เลย แล้วคุณไปลงทำ action ด้วยการจัดแสดงนะครับ คุณก็จะได้ซื้อการ์ดอยู่แล้วนะครับ มันก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวก แล้วก็ตัวการวางการ์ดเนี่ยมันต้องจ่ายเงิน แต่เงินนี่ก็คือเรียกว่าค่อนข้างหาง่าย ก็คือมันเป็นเกมที่รวบรัดให้ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างตัดความยุ่งยากยุบยับของความเป็นยูโรออกไปนะครับ ให้มันเหลือแค่ความ clean คุณอยากเดินคุณได้เดิน คุณอยากเดินแล้วก็ได้วางตัวลงไปเลยนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วก็สกอร์แต้ม ดังนั้นเนี่ยคุณรู้แล้วว่าเดี๋ยวไอ้รถเนี่ยมันจะไปที่เขตไหนนะครับ คุณก็รีบไปสร้างเต็นท์ไว้เพื่อที่จะ ได้ Area Majority แล้วก็ได้แต้มของในส่วนนั้นนะครับ ผมเนี่ยเนื่องจากผมเกิดในช่วงแบบ รัฐของที่ผมเกิดเนี่ยมันจะอยู่ค่อนข้างที่จะไกล ผมก็เลยคิดว่าช่วงแรกผมจะไม่ไป ไม่ไปตบในเรื่องของ Area Majority แล้วกัน แต่ไปเน้นเรื่องของการ เตรียมการ์ดให้ดีเนาะ ก็แล้วแต่แท็กติกของแต่ละคน นี่จะเป็น เมืองขนาดกลางแหละว่าต้องมีความดังเท่าไหร่เนาะเราถึงจะเข้าไปวางได้นะครับ วางซ้ำไม่ได้ด้วยนะ คือเกมนี้มันจะเหมือนกับว่าคุณวางซ้ำที่เมืองเดิมไม่ได้ คุณจัดแสดงซ้ำไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันชวนให้เราเนี่ยต้องวิ่งตาม map ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่ารักของเกมนี้ ต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้มีรูปของตัวเอง แล้วก็พอเปิดอย่างนี้รู้สึกว่าเปิดแล้วมันไม่ตรงสักที เอาไงดีนะ ขอแบบ อย่างนี้ดีกว่า อ๋อ อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ตัวการ์ด แล้วการ์ดอะคือแบบ art ต่างๆ ก็คือทำให้เรานึกออกเลยว่านี่คือการกายกรรมการแสดงที่เราแบบ คุ้นเคยในพวก circus อะ มันก็เลยชวนให้นึกถึงว่า เออ นี่คือแบบสายเป็นพวกสัตว์นะ อันนี้จะเป็นแบบสายกายกรรมนะ อันนี้เป็นพวกแบบ เป็นพวกคนประหลาด อะไรเงี้ย <chuckles> เดี๋ยวนะมี map ไหม อันนี้อย่างเช่นนี่คือเมืองใหญ่ครับนิวยอร์กเนี่ยก็คือจะมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องมีนักแสดง ที่เป็นแบบ type ไอคอนแบบไหน เลขเท่าไหร่ก่อนคุณถึงจะมาจัดแสดงได้ มันเป็นเหมือนกับเงื่อนไขของมันอยู่ ซึ่งทำให้แบบเราก็ต้องไปหากันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Three Ring Circus คืออยากจะอธิบายให้มันดีกว่านี้ ทำไงดี นี่จะเป็นตัวของบอร์ด ของผู้เล่นเนาะนึกภาพตอนท้ายๆแล้วกัน เราก็จะมีตัวการ์ดมาแปะอย่างเงี้ยเรียงเรียงเรียงกันครับ น่าจะ เป็น row น่าจะ5เนาะแล้วก็แถวเป็น3นะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยลงการ์ดยิ่งลงการ์ดเยอะเนาะโอกาสสแกน ตัวการนับแต้มมันก็จะแบบว่าสกอร์แต้มมันก็จะแบบซ้ายขวามันก็จะได้เยอะเพราะว่าคุณเล่นการ์ดแบบว่านับทางซ้ายกี่ใบได้แต้มเพิ่มแล้วก็อีกใบก็นับทางขวากี่ใบได้แต้มเพิ่มนะครับมันก็จะโบ๊ะบ๊ะประมาณหนึ่งเว้ย อันนี้บอร์ด เห็นภาพรวมแล้วกันเนาะก็จะท้ายๆเกมก็จะแบบโอ้โฮวางเต็นท์กันบึ้บบั้บเลยแล้วก็สีสันต่างๆผมคิดว่าเขาใช้โทนสีได้ค่อนข้างเจ็บแสบนะแล้วก็อาจจะตัดกับความเป็น art แบบน่ารักๆแหละรวมกันแล้วก็ภาพรวมก็คือได้กลิ่นอายของความเป็นอเมริกาแล้วก็ circus มากๆอะถ้าคุณชอบธีม circus นะครับแล้วคุณชอบความเป็น Area Majority แบบอ่อนๆนะได้ธีมของการสะสมตัวการ์ดสะสมท่าต่างๆในบอร์ดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไม่แน่ใจราคาถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงแบบ ไม่แพงมากผมคิดว่าน่าสนใจ และคุ้มค่ามาก เพราะว่า component ที่ให้มานี่ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว กล่องไม่ใหญ่นะครับ กล่องเล็กคือตามของ Devir มันก็จะเป็นแบบเน้นเกมแบบค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายเนาะ ราคาแบบ คุ้มค่ากับตัวของคุณภาพของของนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Three Ring Circus เป็นเกมนึงที่ผมรู้สึกประทับใจนะ ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ในกลุ่ม Area Control ที่ปะทะกันเป็นหลักอะเนาะ แต่ว่า ก็ปะทะกันแบบที่ยังมีทางอื่นให้ไปกันนะครับ มีวิธีการได้แต้มหลายอย่าง มีแท็กติกลูกเล่าลูกชนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพรวมแล้วเนี่ย มันได้ progress ของการสร้างอารยธรรมของเรา ไม่ว่าจะเป็นการวางเต็นท์หรือว่าการจ้างคนเข้ามาในบอร์ด ในเวลาที่ค่อนข้างกระทัดรัดรวดเร็วฉับไว คือผมเล่นกันแบบเร็วมากครับ เหลือเชื่อว่ามันจะเร็วขนาดนั้น ตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะนานมาก เพราะว่ารถมันเดินทีละ1ช่องอะนะ สุดท้ายรถมันกระโดดข้ามช่องโอ้เร็วมาก ก็ประมาณนี้ครับ ประทับใจอยู่ทีเดียวนะครับสำหรับ Three Ring Circus วันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ